สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จุไรรัตน์นะคะ คุณลูกค้าจากอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี คุณลูกค้าขาบอกว่ารับนะคะ ผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าไทย ผ้าฝ้ายทอมือพรีเมียม ลายดอกแก้วที่หัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แสดงว่าคุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมนะคะ คลิปจนจบเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณนะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วย จากปกติ 1,590 บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆ เหลือเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อนะ ไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย จะไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมค่ะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ใส่กับเสื้อสีเหลืองก็ได้เพราะว่าจะมีดอกสีเหลืองที่อยู่ตรงปลายผ้าด้วยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะผืนนี้สวยผืนนี้สวยมากๆนุ่มมาส่วนตัวคือนุ่มชอบมากๆเลยคุณลูกค้าขาสำหรับผ้ารุ่นนี้ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอ คุณลูกค้าขาทอมาใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งให้คุณพี่คะคุณพี่นะคะ จุไรรัตน์นะคะ อยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยชื่นชมชื่นชอบนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ 1,290 บาท เป็นงานผ้าไทยผ้าทอพรีเมียม ต้องบอกว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาตรงนี้เรียกว่าลายดอกแก้วเนาะผืนนี้เรียกว่าลายดอกแก้วหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงคุณลูกค้าขาตรงชายตรงนี้นะคะ แต่งตีนซิ่นเพิ่มเติมอีกนะคะแต่งตีนซิ่นเพิ่มเติมอีกคุณลูกค้าขา7นิ้วเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยสวยมากๆรุ่นนี้มีตีนซิ่นด้วยนะคะ รุ่นนี้มีตีนซิ่นด้วยสวยมากๆคุณลูกค้าขาขอขอบพระคุณมากๆนะคะ เป็นงานผ้าไทยมัดหมี่ลวดลายที่เกิดขึ้นบนผืนผ้าเกิดจากการมัดหมี่คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายทอมือหมักโคลนคุณลูกค้าขาทอมือนะคะ มัดหมี่ลายดอกแก้วเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ ตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามสวยมากๆคุณลูกค้าขาหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงจ้ะหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงนะคะ สวยงามแน่นอนคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าจะให้นุ่มตัดให้ ให้นุ่มตัดให้บอกได้เลยคุณลูกค้าขา 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 คุณลูกค้าขาหรือนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย แจ้งรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นรอบเอวก็คือรอบเอวก็คือตรงรอบสะดือเนาะคุณลูกค้าขารวมไปถึงสะโพกแล้วก็ความยาวของผ้าถุงถ้าผ้าถุงผืนนี้ตัดได้ความยาวสูงสุดอยู่ที่ 36 นิ้วนะคุณลูกค้าคะเพราะว่ามันเป็นผ้าทอมือเนาะขนาดหน้าผ้า 95 เซนค่ะ ความยาว 200 เซนติเมตรคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุง ตัดเป็นกระโปรงหางปลาดีไหมตัดเป็นกระโปรงทรงเอแคบก็สวยนะ หรือว่าจะเป็นกระโปรงทรงเอบานก็สวยเช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาค่าตัดนะคะ 1,000 บาทค่ะ ค่าตัด1ที่อยู่ที่ 1,000 บาท คุณลูกค้าคะรวมค่าผ้า 1,290 บาท ก็จะเป็น 1,290 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทย เลือกใช้ผ้าฝ้ายพรีเมียมรุ่นนี้นะคะ จะราคาอยู่ที่ 2,290 บาทนะคะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดได้เลย เดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะสบายมาก เดี๋ยวนุ่มตัดให้คุณลูกค้าขาผ้าถุงสวยๆค่ะผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงสวยๆเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันจ้ายังไงคะนำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าขาตัดผ้าถุงนะคะ การวางรูปแบบผ้าถุงก็จะประมาณแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายยิ่งอัดผ้ากาวนะ ผ้าจะแบบว่าแนบตัวแนบเนื้อเลยคุณลูกค้าขานะคะ เข้าทรงสุดๆ <laughs> เข้าทรงสุดๆ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขากับผ้าถุงกับผ้าสวยๆผืนนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวย แล้วก็พรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา 0890416008 ค่ะตัดเป็นผ้าถุงสวยเนาะใส่สวยใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีมากๆใส่กับเสื้อสีเหลืองก็สวย สีขาวสีครีม สีคราม สีน้ำเงิน คุณลูกค้าขาสวยค่ะ สีเหลืองยังสวยเลยเห็นไหมใส่กับสีแดงยิ่งแบบขึ้นเลยมากๆเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะชื่นชอบสนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะเดี๋ยวนุ่มมีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วยคุณลูกค้าขาไว้เซอร์ไพรส์ให้ละกันนะว่าจะมีของขวัญของฝากนะคะ รุ่นไหนแบบไหนแถมไปให้ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้นุ่มตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยผืนนี้สวยมากๆลายดอกแก้วหัวซิ่นตีนซิ่นเป็นสีแดงผืนละ 1,290 บาทคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคนเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอสวยพรีเมียมสุดๆเลยเหมือนที่นุ่มบอกหน้ากว้างนะคะคุณลูกค้าคะหน้าผ้าอยู่ที่95เซนหน้าผ้าอยู่ที่95เซนความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรคุณลูกค้าคะความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรค่ะสวยพรีเมียมสุดๆเลยมัดหมี่แบบนี้คุณลูกค้าคะรูปแบบของงานมัดหมี่เป็นแบบนี้มัดได้สวยงามพรีเมียมสุดๆผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนจากกลุ่มทอผ้าคุณลูกค้าขากลุ่มมัดหมี่นะคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ Made in Thailand คุณลูกค้าขาสวยไหมถ้าชอบสนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมสดเนื้อผ้านุ่มผิวมากๆเนื้อผ้านุ่มผิวมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย 0890416008 หรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะจะสั่งตัดเป็นผ้าถุงก็บอกได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าถุงก็มีรูปหลากหลายรูปแบบมากๆเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีรูปแบบไหนอะไรอย่างไรกันบ้างคุณลูกค้าขาเดี๋ยวให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมในตอนนี้เลยเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดเป็นผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้านะรูปแบบของผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาของเรานะคะ ก็ผ้าถุงรุ่นนี้นะคะจัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะผ้าถุงป้ายเปิดคือเปิดออกมาแล้วสามารถเห็นขาด้านในแบบนี้ได้เรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดแล้วติดซิปข้างเนาะทำไมนุ่มถึงบอกว่าติดซิปข้างเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านไม่สะดวกที่จะเอื้อมไปติดข้างหลังเพราะว่าปวดหลังปวดไหล่ถูกต้องไหมคะมันจะตึงเนาะคุณลูกค้าจ๋าดังนั้นค่ะนุ่มก็เลยให้มาใส่เป็นซิปข้างแทน แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า เคยใส่แต่ซิปหลัง คุณลูกค้าบอกได้เลยนะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าบอกได้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าเคยใส่แบบซิปหลัง คุณลูกค้าบอกนะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้เพราะว่าเราตัดได้อยู่แล้ว คุณลูกค้าขาแจ้งรอบเอวค่ะ รอบสะโพกรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยว่า คุณลูกค้านะคะ เคยใส่แบบไหนอะไรยังไง คุณลูกค้าสามารถแจ้งให้นุ่มตัดให้ได้เลย คุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งรูปแบบผ้าถุงป้ายปิด ผ้าถุงป้ายปิดเห็นไหมปิดไหมเนี่ยปิดแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะผ้าถุงป้ายปิดคือจะไม่สามารถเห็นขาด้านในได้ ติดซิปข้างเช่นเดิมค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่บอกว่าเคยใส่แต่ซิปหลังล่ะเคยใส่แต่ซิปหลังโอ้สบายมากคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้สบายมากๆคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มตัดให้สบายมากๆขอบพระคุณมากๆนะคะ รวมไปถึงผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ได้ไหมสบายเลยคุณลูกค้าค่ะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size จะสามารถเปิดออกมาเต็มๆผืนแบบนี้ได้ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันด้านในก็จะอัดผ้ากาวเก็บทรงให้เรียบร้อยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสั่งตัดเยอะมากสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้ คุณลูกค้าสั่งตัดเยอะมากสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเห็นไหมคะคุณลูกค้าคะสวยง่ายๆเพียงแค่ติดตะขอถ้าเป็นรุ่นนี้นะ คุณลูกค้าแจ้งแค่รอบเอวค่ะ รอบสะโพกไม่เป็นไรรอบสะโพกไม่เป็นไรเดี๋ยวทางร้านเราตัดให้รวมไปถึงความยาวของผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเคยใส่ความยาวที่เท่าไหร่คะ31 32 33 34 35 รวมไปถึง 36 นิ้วเพราะว่าถ้าเป็นผ้าทอมือรุ่นนี้นะคะ ความยาวสูงสุดจะได้อยู่ที่ 36 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาขออนุญาตแจ้งข้อมูลให้คุณลูกค้าทราบตามนี้เลยสั่งตัดได้สบายมากค่ะ เพราะว่าของเราตัดประจำตัดทุกๆวันอยู่แล้วด้วยนะคะ คุณลูกค้าชอบสนใจนะคะ รุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลย คลิปนี้ EP นี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จุไรรัตน์เนาะคุณพี่จุไรรัตน์จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยววันนี้มีของขวัญของฝากเซอร์ไพรส์ให้ด้วยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในไลฟ์สดช่วงต่อไปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นุ่มดูให้นุ่มด้วยนะ ดูทุกๆคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้า